ของที่แกหยิบมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับไม้หวาย
ครับ
ยาวๆเลยครับพี่แจ็ค
ครับ
เหลามาบางๆน่าจะใหญ่กว่าตะเกียบนิดนึง
ครับ
แกก็เริ่มไล่บริกรรมคาถาเลยครับสวดคาถา แล้วแกก็เริ่มเอาไม้หวายเนี่ยแหละครับ
ไม่รู้ว่ายังเป็นอยู่เปล่า
ฟาดไปที่หลังของยายลักษณ์เบาๆ
อืม
เบาๆเลยนะครับแบบแค่แตะ
ทิ้งไป อยากได้
ไม่ได้ฟาดแรงๆอ่าอ่า
ไม่ได้ฟาดแรงแต่แบบแค่แตะธรรมดาเบาๆ
อ่า
แต่ยายลักษณ์เนี่ยดิ้นร้องโหวกเวกโวยวาย
ครับ
ราวกับว่าหมอธรรมคนนี้เนี่ยเอาไม้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยฟาดเข้าที่ล่างเลย
อืม
ก็เป็นอยู่อย่างนี้อยู่ประมาณ 2-3 ทีเห็นจะได้มั้งครับ
ครับ
รู้สึกว่ายายลักษณ์เนี่ยเริ่มที่จะร้องทุรนทุรายร้องทรมาน
เป็นไงบ้างครับ
จนกระทั่งร่างที่ว่าของยายลักษณ์ที่ว่าโดนผีเข้าสิงเนี่ย ก็เริ่มที่จะปริปากพูดแล้วครับ
อืม
แต่เสียงที่พูดออกมาเนี่ย มันเป็นคนละโทนเสียงกับตอนที่ยายลักษณ์เนี่ยพูดปกติเลย
ครับ
เหมือนเดิมไหมยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
เสียงที่พูดออกมาพูดประมาณว่า กูเนี่ยกินมันแล้ว
อ่า
อีนี่เนี่ยก็ตายแล้ว
เฮ้ย
อ่า
กูเป็นคนกินมันเองฮ่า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  พอหัวเราะจบครับ เหมือนกับผีปอบตัวเนี้ยที่เข้าสิงยายลักษณ์เนี่ย ก็ออกไป
อ่า
ร่างของยายลักษณ์เนี่ยก็คือล้มพับอยู่ที่พื้นตรงนั้นเลยครับ
เฮ้ยมายื่นอะไรตรงนี้วะเนี่ย
และหลังจากที่ยายลักษณ์เนี่ยหมดสติอะไรไป
อุตส่าห์หลบมาที่หางๆโรคจิตปะเนี่ย
ก็พยายามเข่ย่าตัวยายลักษณ์ดู
อืม
ปรากฏว่าพอผีออกจากร่าง
ครับ
ยายลักษณ์ก็คือเสียชีวิตเลย
อยากตกคนเดียวเว้ย
อืม
พอหลังจากศพของยายลักษณ์นี่แหละครับก็ได้จัดขึ้น
ครับ
แฟนอะ
ต่อเนื่องจากปู่ของคุณแอนเลย
ต่อเนื่องกันเลยนะ
ต่อเนื่องกันเลยใช่ครับพี่แจ๊ค
มันดีเลยเหรอครับ
เออ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่ยายลักษณ์โดนผีเข้าสิงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
มัน เป็นอะไรวะเนี่ยผมอุตส่าห์
เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเองครับหลังจากที่ศพของปู่คุณแอนเนี่ยเผาไป
หนีออกมาแล้วนะ
เออ
ทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างพากันหวาดกลัว
ขาดความอบอุ่นหรือไงเนี่ย
เพราะว่าทั้งยายลักษณ์ทั้งปู่ของคุณแอนรวมไปถึงคนก่อนๆที่เสียชีวิตเนี่ย
ต้องการตกปลาแบบ อารมณ์สุนทรีอ่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่ามันเป็นฝีมือของผีปอบตัวนี้อย่างแน่นอน
สุนทรีอ่ะ
อืม
ก็เลยมีการคุยกันว่าแล้วจะทำอย่างไร
ครับ
ถึงจะสามารถกำจัดผีปอบตัวนี้ได้ล่ะ
ครับ
ก็คุยกันครับว่า
เทสเวอร์ชัน2
คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีการทำพิธีไล่ผีหรืออะไรยังไงเนี่ยก็น่าจะดีกว่าไม่
<laughs> มีเทสเบอร์ 2ด้วย
อืม
ทำอะไรเลย
อืม
แต่ว่าการจะไล่ผีเนี่ยแหละครับพี่แจ็คมันก็ไม่สามารถที่จะไล่ได้แบบปุบปับวันสองวัน
บุ๋ม บุ๋ม ขอตัวหนักๆ
ต้องเตรียมตัว
ต้องเตรียมตัวใช่ครับแล้วปรากฏว่า
เออเออ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่หมอทำคนนั้นนะครับ
เอ้ยโอ้โห
ครับ
แกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านนั้น
อืม
ขีดหน่อยหน่อย
แกเหมือนกับแกเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดภูมิลำเนาของตัวเอง
เป็นไงบ้างครับคุณอาวาเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ก็ทำให้มีช่วงหนึ่งที่ว่าหมอธรรมคนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับหมู่บ้านแห่งนี้
แชทซ้ายบนยังขึ้นเหมือนเดิม
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับก็มีชาวบ้านที่เจอเรื่องแปลก
ครับ
แชทซ้ายบนยังขึ้นช้าเหมือนเดิมเหรอ
ๆอย่างกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ออกไปเหมือนกับแว้นมอเตอร์ไซค์กันในกลางดึก
ใช่ไหม
อืม
พอกลับเข้ามาในหมู่บ้านนี่แหละครับ
แชทซ้ายบนยังขึ้นช้าเหมือนเดิม
ก็จะได้เห็นเป็นเหมือนหมาดำตัวใหญ่ๆ
ครับ
คอยวิ่งไล่พวกเขาอยู่ หนำซ้ำเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเร็วเนี่ย
คนบางคนครับในหมู่บ้านก็จะเจอเหมือนกับเป็นลิงตัวดำๆตาแดงๆ
อืม อืม
เกาะอยู่ตรงกำแพงวัด
อุ้ย
ครับ
ซึ่งพอหลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
อุ้ย โอ้โหตุ่มเลอ
ก็ได้มีการไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกันนะครับว่าเราจะเอายังไงดี
ยังไงผม เอ๊ะจะตั้งยังไงดีอะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ปกติแล้ว
หรือมันดีเลย์ของมันอยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตมากกว่านี้เนี่ยจะทำยังไง
อืม
ก็ได้มีการไปสืบหากันครับว่าหมอธรรมคนนั้นน่ะ
แต่สายบนยังดีเลย์เหมือน
บ้านภูมิลำเนาเขาอยู่ไหน
ครับ
เดิมเหรอ
ก็มีเหมือนประมาณว่าคนที่เป็นญาติของอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ช่วยตามหาให้
ไม่ทราบเลยนะเนี่ยจะ
อืม
ก็ไปตามหาจนเจอครับ
แก้ยังไงเลยเนี่ย
แล้วพิธีกรรมในการไล่ผีปอบเนี่ยก็ได้จัดขึ้นจริงๆ
เอออืม
แต่กว่าจะได้จัดเนี่ยก็คือผ่านมาหลายสัปดาห์เหมือนกัน
ไปกล้าโทรศัพท์ให้พ่อหน่อย
ครับ
ชาวบ้านหลายคนก็ต่างหวาดกลัวจนชนิดที่เรียกได้ว่า
delay นี่คือ delay แชทหรือ delay เสียงครับ
หลัง6 โมงเย็นเนี่ย ไม่มีใครกล้าออกบ้านกันแล้ว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีก
หรือการตอบโต้หรือ
ครับ
จริงๆสาเหตุการตายของปู่คุณแอนเนี่ย ทุกคนก็คุยกันครับว่าเป็นเพราะว่า
แต่ตอนผม
คุณย่าเนี่ยไปเปิดหน้าต่างทำกับข้าวตอนกลางคืนหรือเปล่า
ลองแชทดู
เหรอ
เหมือนกับว่าถ้าเราเปิดหน้าต่างกลางคืนนะพี่แจ็ค
ลองส่งแชทดูแล้วนะมันก็ไม่ delay นะ
อา
สิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะตามเข้ามาตาม
อา
ส่งปุ๊บก็เข้าปั๊บเลยนะ
ลมเข้ามาในบ้านอะไรอย่างนี้
อา
คือทุกคนก็กลัวกันหมดเลยครับกว่าหมอผีจะได้ทำพิธีจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลานานอีก
ครับ ครับ
จนได้วันที่เหมาะเจาะเรียบร้อยเลยเสร็จปุ๊บ หมอทำคนนี้เนี่ยแกก็จะมาทำพิธีให้
เนี่ย มันก็ขึ้นเลยอ่ะ
พิธีเนี่ยถูกจัดอยู่ที่กลางหมู่บ้านเลยครับ
อืม
แต่ว่ารายละเอียดของการทำพิธีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน
ครับ
หมอทำเนี่ยบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านว่าการทำพิธีในครั้งนี้เนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามารับรู้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่เด็กเนี่ยอาจจะกลัวจำฝังใจไปได้
อืม
แกขออย่างเดียวคือขอให้เด็กทุกคนในหมู่บ้านเนี่ย ไปอยู่ในบ้าน
ครับ
ให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยปิดประตูเอาไว้อย่าให้เด็กเล็ดลอดมาตามแม้แต่คนเดียว
อืมจริง
ครับ
พิธีเนี่ยก็ถูกจัดขึ้นซึ่งรายละเอียดของพิธีเนี่ยคุณแอนก็ได้ฟังมาจากคุณลุงอีกทีหนึ่งว่า
จริง
อืม
ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แชท
ครับ
คุณแอนเล่าให้ฟังว่าในขณะที่หมอทำเนี่ยกำลังเริ่มประกอบพิธีกรรมครับพี่แจ็ค
อืม
ตอนที่จุดธูปเนี่ย ท้องฟ้าจากที่สดใส
อ๋อเนี่ย high delay อ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มีเมฆ เริ่มครึ้ม เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก
อืม
เมฆดำลอยมาอยู่กลางหมู่บ้านชาวบ้านที่มามุงดูพิธีในตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าเหมือนฝนจะตกบางคนก็แยกย้ายกลับไปบ้านของตัวเอง
ครับ
ไปเก็บผ้าเก็บอะไรแต่บางคนที่ยังอยู่เนี่ยก็บอกว่ามันเหลือเชื่อมากๆคือในขณะที่หมอทำแกกำลังเริ่มทำพิธีนี่แหละครับแกก็จะมีหม้ออยู่ใบหนึ่ง
โอเคไหมครับ อ๋อมันเป็นที่แชทบนมันเป็นที่แชทบน
อืม
แล้วก็มีผ้ายัน มีสายสิญจน์
ใช่ปะ
ครับ
แกก็เปิดฝาหม้อไว้แล้วแกก็สวดสวดสวดอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับที่แกบริกรรมคาถาอยู่
ครับ
อ่ามาแล้ว
พักหนึ่งนั่นแหละครับในขณะที่แกกำลังสวดเสร็จปุ๊บ
แต่มันแป๊บเดียวเองนะมันขึ้นแป๊บเดียวเองอะ
แกก็เหมือนกับลุกลี้ลุกลน
อืม
เอาผ้ายันมาปิดแล้วก็เอาสายสิญจน์พัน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 เอาไว้
อา อา
เสร็จปุ๊บขณะที่แกพันสายสิญจน์เสร็จ ท้องฟ้าจากที่มืดครึ้มอะครับพี่แจ็ค มันสว่างจ้าหายไปเลยพวกเมฆฝนเมฆครึ้มอะไร
แชทบอก
ครับ
คือมันเหลือเชื่อ
คุณมาพิมพ์อีกขอ
อืม
มากๆหลังจากนั้นที่แกจับเหมือนกับประมาณว่าเอาผีเนี่ยใส่ในหม้อนี้เสร็จปุ๊บ
อีกรอบ
แกก็พูดกับชาวบ้านที่มาร่วมพิธีในวันนั้นนะครับว่า
เนี่ย ขึ้นละขึ้นเลยไหมครับ
นี่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ตอนนี้มันอยู่ในหม้อแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผีตัวนี้เนี่ย ฉันเอาไปเอง
ครับ
แต่ พฤติกรรมของหมอธรรมคนนี้ครับตอนที่แกพูดเนี่ย เหมือนแกไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
ว่าแกจับผีได้สำเร็จจริงๆ
อืม
ซึ่งชาวบ้านก็มีอยู่คนหนึ่งครับแกก็ทักท้วงขึ้นมาว่า ไม่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแน่แล้วนะ
อืม
หวังว่าคงจะไม่มีศพอีกอื่นนะ
ครับ
แต่หมอธรรมนะครับแกก็ตอบด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักนะครับว่า
พิมพ์ผมพิมพ์ไป10
ก
กว่าวิเพิ่งขึ้นเหมือนเดิมอ่ะเอาใช่เหรอ
็คิดว่าคง จะไม่มีแล้วมั้งเพราะว่าอยู่ในหม้อแล้ว
พูดไม่เต็มปากอะน่ะเออเออ
ใช่พี่แจ็ค แกก็พูดแบบอ้ำอึ้งว่าเอ๊ะ มันจับไปจริงหรอหรืออะไรยังไง
เออเออ
ชาวบ้านคนนั้นก็เลยบอกว่า ฉันจะมั่นใจได้ยังไง ว่าจับไปแล้วจริงๆหมอทำเนี่ยแกก็ประมาณว่าไม่อยากจะโกหกชาวบ้านนะครับพี่แจ็ค
ครับ อืม
แกก็พูดว่า
อ๋อนี่
แต่เอาจริงๆแล้ว ผีที่อยู่ในหม้อเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ใช่ผีปอบซะทีเดียว
นั่นไง อืม
มันก็มีทั้งพวกผีตายโหงวิญญาณเล่ร่อนเข้ามา
เออ
เขาก็ไม่มั่นใจว่าผีปอบตัวนั้นเนี่ยมาอยู่ในหม้อจริงแล้วหรือเปล่า
อ้าว
คราวนี้ครับชาวบ้านก็ถามว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้
ครับ
จะมั่นใจได้ยังไงว่าผีปอบจะไม่มากินชีวิตคนอื่นอีก
ผมจะ มันก็ไม่ได้อยู่ที่แชทดีทางนั้นนะเพราะว่าผม
เออ
แกก็พูดประมาณว่า
แต่ผมพิมพ์ปุ๊บมันขึ้นเลยนะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะลองเหมือนกับเป็นการเจรจาต่อรอง
เนี่ย
ครับ
ก็คือแกใช้เหรียญนะครับพี่แจ็ค
ครับ
โยนธรรมดาเสี่ยงทายธรรมดา
หัวก้อย
หัวก้อย
เออ
ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง
เออ
เฮ้ย
แกก็โยนครับโยนครั้งแรกขึ้นไป
แต่หน้าจอมันไม่ขึ้นอ่ะ
เหรียญตกลงมา
เออ
ออกหัว
เออ
หมายความว่า
เอ๊ะหรือมันขึ้นไปแล้วอะ
ไม่รอด
ครับ
ต้องมีหนึ่งชีวิต
เออ
แกก็เสี่ยงทายต่อโยนขึ้นไปฟืบ ก็ตกลงมาเป็นหัวอีก
เออ
แปลว่าไม่รอด
ครับ
ครั้งที่3โยนไปอีก ก็ตกมาเป็นหัวอีก
เออ
ครั้งที่4ก็เป็นหัวอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่ตั้งแต่ครั้งที่5ครั้งที่6ไปจนครบ9ครั้งเนี่ยครับออกก้อยหมดเลย
อื
แกก็พูดขึ้น
ม
เจ้าของ stream
มาประมาณว่าสงสัย
เออ
มันอยากได้4ชีวิต
อะไร
โหรวมกับเมื่อกี้อีกสอง
คืออะไร เจ้าของ stream
อีก 2 6
เป็นหกแล้วนะ
โกงอ่ะ
ใช่พี่แจ็ค
เออ
คืออะไรครับเจ้าของ stream โกงอ่ะคืออะไรครับ
แกก็เลยประมาณว่าแบบเอาอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวจะพยายามเจรจาต่อรองแกก็เหมือนประมาณว่านั่งทางในครับพี่แจ็ค
ครับ
นั่งทางในเหมือนพูดคุยกับไอ้ผีปอบตัวนั้น
สรุป มันขึ้นไหมอ่ะ
อืม
สรุปคือได้ข้อสรุปประมาณว่าผีปอบตัวนั้นเนี่ย มันขอแค่4ชีวิตของขอเอาไม่ใช่วิญญาณสิ4 ชีวิตของ
อืม
ใน
เด็กชายตายโหง
เนี่ยขึ้นแล้ว
โห
ขอแค่
เนี่ย
เออ
4ชีวิตเท่านั้น
ในที่ผมดูก็
เออ
เพราะว่ามันหิว
ขึ้นแล้วครับ
เป็นเด็กชายที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น
ใช่ปะ
ใช่ครับพี่แจ็ค
เฮ้ยไม่ดิโหโคตร
แล้วทุกคนต้องตาย โหง
ต้องตายโหง
delay อ่ะ
อุ้ย
ใช่
ใน stream
ครับ
4 คนมันบอกขอแค่นี้4คน
อ่ะ
อ่า
พอแล้วมันจะอิ่ม
อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดยอมให้กินทั้ง 4คนเนี่ยมันจะอิ่มจริงไหม
จะไปยากอะไร
ครับ
แน่นอนครับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีใครยอมครับเพราะว่า
ในเมื่อมัน delay ใช่ไหมเราก็ปิด chat box ไปดีครับ
เด็กที่จะ เสียชีวิตเนี่ย ก็คือลูกคือหลานกันทั้งนั้น
ใช่ปะล่ะ
อืม
ชีวิตคนมันไม่ใช่ผักใช่ปลาที่จะมาขอซื้อขออะไรกันง่ายๆ
จะไม่ต้องมี มันจะได้ไม่ delay
ครับ
อีกอย่างการตายเนี่ยมันไม่ใช่ตายแบบธรรมชาติด้วย
อืม
ในแชทสด
มันเป็นการตายจากผีขอ
ครับ
คุณนันวาพิมพ์ปุ๊บมันขึ้นเลยหรือเปล่าครับ
เขาก็เลยคุยกันว่างั้นจะทำยังไง หมอธรรมแกก็ได้แนะนำครับว่าแกเนี่ยรู้จักกับเกจิพระองค์หนึ่ง
อืม
อยู่ในแถบภาคอีสานนี่แหละ
อืม
แกเนี่ยพาไปได้ จะพาไปก็ต่อเมื่อที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตอบตกลงว่าอยากจะช่วยเหลือพวกลูกหลานจริง
ที่ปรับตั้งค่า stream เวลาในการตอบสนองเป็น ต่ำมากอย่างครับ
อ่า
ตั้งค่า stream
ๆทุกคนตอนนั้นก็ต่างพากันพูดเสียงเดียวกันครับว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องยอมแล้วนะต้องช่วยนะ
เวลาในการตอบสนอง มันคืออันไหนอ่ะ
ไม่อย่างนั้นลูกหลานเราไม่รอดอย่างแน่นอน แกก็เลยบอกมันว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาประชุมในหมู่บ้านกัน
อืม
เพื่อมาตามหาว่าในหมู่บ้านเราเนี่ย มันมีเด็กผู้ชายกี่คนกันแน่
อืม
หมอธรรมก็เลยบอกว่าให้ไปดูเลยนะทั่วหมู่บ้านเลยทั้งลูกทั้งหลานใครก็ตามขอเพียงแค่เด็กผู้ชายอายุ15ปีถึง 20ปีเท่านั้น
โอเค
ครับ
หลุดจากนี้ไม่เป็นไร
อ่า
ขอแค่นี้แหละก็ได้ไปผู้ใหญ่บ้านแกก็ไปประกาศในเสียงตามสายหมู่บ้านนั่นแหละครับว่าใครมีลูกมีหลานเป็นผู้ชายอายุเท่านี้นะ
แค่นั้นก็โอเคแล้วครับ <laughs> แชทมุมขวาบนพิมพ์ปุ๊บขึ้นปั๊บโอเค
ให้พามาเจอที่ศาลาประชาคม แล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ปรากฏว่าทุกคนในหมู่บ้านก็
มีแต่แชทมุมซ้ายที่ delay
พากันมารวมตัวกันครับ
ของผมมันขึ้ นปุ๊บเลยนะ
บอกว่า
ของ overlay ของ overlay ครับ
ลูกฉันมี ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
รวมๆแล้วในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ8คน
แชท overlay มันขึ้นปุ๊บเลยนะ
อืม
มีแค่หน้าจอซ้ายเมื่อกี้ที่มัน delay มาก
มีชื่อมาร์คบอย เดช2 ภูมิผล
อืม
งั้นเราก็ตัดปัญหา
นนท์ปาย
ครับ
ไม่
8คนนี้คือเด็กผู้ชายในหมู่บ้าน
ขึ้นหน้าจอซ้าย
อยู่ในเกณฑ์เลย
ใช่อยู่ในเกณฑ์เลย
เออ เออ
ก็คือหมอธรรมก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เอ้า
ขับรถไปกับฉันเดี๋ยวฉันจะพาไป
ครับ
ทุกคนก็ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันครับ พอรุ่งเช้ามา
ครั้งแรกมีผิดพลาดได้ใช่ครับ
หมอธรรมก็มารออยู่ที่ศาลาประชาคมแหละ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านก็สตาร์ทรถรอ
อืม
เด็ก8คนนี่แหละครับก็พากันขึ้นรถกระบะผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ขับมุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ชิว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 
อืม
พอรถเนี่ยแหละครับของที่ว่ามากันเนี่ย เข้าเขตวัดครับพี่แจ็ค หมาในวัดแต่ละตัวเนี่ยคือวิ่งเข้ามาล้อมแล้วมาเห่ามาหอนรถคันนี้คันเดียวเลยที่วิ่ง
อืม อืม อืม
แต่การตอบของผมไม่ delay ใช่ไหมครับ
เข้ามา ทุกคนตอนนั้นก็ต่างพากันตกใจมากรวมไปถึงชาวบ้านที่เขาเข้ามาทำบุญนะครับพี่แจ็ค
คือผมพูดปุ๊บ
ครับ
ก็งงกันว่าทำไมหมามันต้องมาลุมในรถคันนี้คันเดียว
อืม
ก็แปลกใจกันจนสุดท้ายเนี่ยแหละครับรถก็ไปจอดอยู่ที่หน้าโบสถ์แห่งหนึ่งในวัด
ขอน้ำหน่อยดิ
เด็กทุกคนตอนนั้นก็กลัวกันครับหมาก็เห่าก็หอนพากันอุดหูเนี่ยเดินลงจากรถฝ่าฝูงหมาเข้าไป
เฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ย
อืม
พระอาจารย์ท่านเนี่ยก็ยืนรออยู่ที่หน้าโบสถ์อยู่แล้ว
ครับ
แกก็บอกว่ามามาเข้ามาเข้ามา เด็กทั้ง8คนผู้ใหญ่บ้านหมอธรรมชาวบ้านที่ติดตามมาด้วยในตอนนั้น
อืม
ก็ต่างพากันเข้าไปในโบสถ์ครับ
มองอะไร
ครับ
พอไปถึงเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อ๋อผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงขอโทษครับคุณผู้หญิง
ก็เล่าให้ฟังว่ามีคนตายอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะมาขอชีวิตเด็กพวกนี้
อืม อืม
4คน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเสียชีวิตเพราะว่า
กว่าพี่จะอ่าน 10 วิเลยนะ
อืม
มากันตั้ง8คน
ไม่ผมเพิ่ง <laughs> ไม่ใช่
อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งแล้วพี่แจ๊คที่จะไม่อยู่
ล องพิมพ์มาเมื่อกี้นี้ลองพิมพ์ดู
พระอาจารย์ท่านเนี่ยก็เดินดูเลยครับเดินดูหน้าเด็กแต่ละคนแต่ละคน
ลองพิมพ์มาใหม่ครับป๊อป ขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมอ่านเลย
จนมาหยุดอยู่ที่หน้าเด็กคนหนึ่งชื่อว่าบอย
อืม อืม
และท่านก็ชี้ว่า เนี่ย
เมื่อกี้ผมไม่ได้มองเมื่อกี้ผมไม่ได้มอง
เขาจะเอาชีวิตมึง ดีแล้วที่มึงมา
อ่า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยตายโหงแน่
ครับ
ตอนนั้นบอยก็น่าเสียเลยพี่แจ็คด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะ
อืม
ก็แบบน้ำตาคอเบ้าแบบโอ๊ยผมมันจะเอาชีวิตผมจริงเหรอครับท่านอะไรยังไง
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เดินต่อไปครับแล้วก็ไปชี้อีก3คนที่เหลือนั่นก็คือมี
ครับ
อ่านด่วนนะเงี้ยอ่านด่วนแล้วครับ
ปาย มีนนท์แล้วก็มีเบส
อืม
4คนนี้นี่แหละครับที่พระท่านเนี่ยเลือกออกมาจากกลุ่ม8คน
เป็นไงบ้างดีเลยไหม
ครับ
ไอ้4คนที่เหลือเนี่ยก็รู้สึกโล่งใจ
เฮ้ยขีดกว่าเองอ่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโล่งใจจริงๆหรอกครับคือเหมือนประมาณว่าพระท่านก็บอกว่าแต่อย่าชะล่าใจไปนะ
อืม
เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายได้
ครับ
แต่ 4 คนนี้ที่ท่านเลือกมาเนี่ย
เฮ้ยคุณผู้หญิงไม่เข้าใจเหรอ ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่อ่ะ
คือมีเตรียมตายโหงจริงๆท่านก็แยกมา
อืม
โอ้
แล้วก็ให้4คนนี้แหละครับนั่งกันเป็นวงกลม
ย
ครับ
เอาสายสิญจน์พันรอบหัวไว้
อ่า
แล้วท่านก็สวดบริกรรมคาถาอยู่ที่หน้าพระพุทธรูป
อืม
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
สวดอยู่ประมาณ3ชั่วโมงอ่ะพี่แจ็ค
ครับ
สวดอยู่นั่นน่ะสวดคาถานู่นนี่นั่นอะไรไป จนเริ่มที่จะ
รอไป 10 กว่าจะได้
เหมือนกับใกล้ๆจะเสร็จพิธีก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือสายสิญจน์
รับคำตอบ
อืม
ผูกข้อมือว่า
แก้ไงวะเนี่ย
เนี่ยเป็นด้ายสายสิญจน์ที่ปลูกเสก
ครับ
อย่าถอดออกจนกว่าจะครบ1เดือน
ครับ
คือ1เดือนแล้วเนี่ยจะถอดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าช่วยใส่เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจเนี่ยมันมาทำอะไรเราได้อีก
มันดีเลยที่ผ้าหรือมันดีเลยที่ แก้ไงอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นครับท่านก็ได้บอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า เดี๋ยวกลับไปเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวรบกวนประมาณว่าเดี๋ยวฉันจะไปเป็นกิจนิมนต์ทำบุญใหญ่ให้หมู่บ้านเธอเอาไหม
เดี๋ยววันหนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ดีใจครับพี่แจ็คที่ว่า
ถามยูวันหนึ่ง
จะมีการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่
อืม
มีพระชื่อดังจากวัดนี้เนี่ยจะไปช่วย
ที่ปรับ เวลาใน การตอบสนองไปยังปรับยังไงอ่ะเวลาในการตอบสนองอ่ะ ตั้งค่า การตอบสนอง มันคือตัวไหน อ่า มันต้องเข้าไปที่อะไรวะเมื่อกี้นี้เห็นแล้ว มันต้องเข้าไปที่ YouTube เจอแล้วครับกำลัง มันต้อง เดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่ง ผมรู้แล้วผมเจอแล้ว มันต้องไปตั้งค่าใน YouTube